สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิวนะคะกำลังจะมาฉีดยานะคะ นี่ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็นี่เลย เข็มที่สี่ มันจะมีความรู้สึกแบบ บางทีบางวันอะรู้สึกจะอ้วกอะไรอย่างงี้นะคะ มึนๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะมาฉีด เราเลือกฉีดตอนประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะเพื่อนๆสามทุ่มครึ่ง นี่จะเป็นเข็ม ฉีดไป เอา คล้ายๆฉีดอินซูลินนะเข็มแบบเล็กมาก วันแรกคือเราตื่นเต้น <laughs> ดึงออกแบบนี้นะคะ จะดึงตรงนี้ออกปุ๊บ เห็นไหมเข็มแบบเล็กมาก เดี๋ยวเรามาฉีดกันเลย เราก็จะล้างอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะคะ สำหรับล้างแผล จะหมุนไปที่เลขแปดนะคะเพื่อนๆ นี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ทิ้งขยะถอดออก วันพุธ วันพุธคุณหมอนัดไปดูไข่นะว่าเออไข่โอเคไหม แล้วก็วันศุกร์นะคะ จะไปดูสองวันก่อน แค่นี้แล้วก็อันนี้ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ฉีดยากระตุ้นไข่ ไปแล้ว